การจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน IPM การจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน หมายถึง การเลือกใช้วิธีการหลาย ๆ วิธีมาผสมผสานกันอย่างเหมาะสม ในการควบคุมศัตรูพืชตลอดระยะเวลาการปลูกพืช เพื่อลดปริมาณของศัตรูพืชอยู่ในระดับที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ และหลีกเลี่ยงอันตรายที่อาจเกิดกับมนุษย์และสิ่งแวดล้อม หลักการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน 1. ปลูกพืชให้แข็งแรง สมบูรณ์ เลือกใช้พืชสายพันธุ์ดี เมล็ดพันธุ์ดี เตรียมพืชที่เพาะปลูกดี ระยะปลูกเหมาะสม มีการปรับปรุงบำรุงดิน การจัดการปุ๋ย การจัดการน้ำ และปลูกพืชหมุนเวียน 2. ตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ ทำให้รู้สถานการณ์และข้อมูลต่างๆ ในแปลงปลูกพืช ทราบชนิดและปริมาณศัตรูพืช 3. อนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติ ทั้งตัวห้ำ ตัวเบียน และจุลินทรีย์ เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี 4. เกษตรกรเป็นผู้เชี่ยวชาญ ชำนาญการ ผู้จัดการที่ดีในการเลือกวิธีการควบคุมศัตรูพืชที่เหมาะสม วิธีการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน 1. วิธีเขตกรรม การปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อให้พืชเจริญเติบโต แข็งแรง ทนทานต่อการเข้าทำลายของศัตรูพืชได้ 2. วิธีกล ลดปริมาณศัตรูพืชด้วยวิธีการหรือเครื่องมือง่ายๆ เมื่อมีศัตรูพืชเข้าทำลาย ถ้าพบจำนวนน้อย สามารถใช้แรงงานคน เครื่องมือหรืออุปกรณ์ช่วยในการทำลาย หรือใช้กับดักในการควบคุม 3. วิธีฟิสิกส์ การใช้วิธีการหรือเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ในการควบคุมแมลงศัตรูพืช ในการไล่ ล่อ ฆ่าศัตรูพืช 4. ชีววิธี เป็นการควบคุมศัตรูพืชโดยอาศัยศัตรูธรรมชาติ เพื่อลดปริมาณศัตรูพืชลง ให้อยู่ในระดับที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย แบ่งเป็น 3 ประเภท คือ ตัวห้ำ ตัวเบียน และเชื้อจุลินทรีย์ ตัวห้ำเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้ศัตรูพืชตายโดยการกัดกิน ดูดกินของเหลวในศัตรูพืชเป็นอาหาร มักมีขนาดใหญ่กว่าศัตรูพืช หรือมีอวัยวะพิเศษสำหรับจับเหยื่อ ตัวห้ำหนึ่งตัวกินศัตรูพืชได้หลายตัว ตัวเบียนทำให้ศัตรูพืชตายโดยการกินอาหาร อยู่อาศัยและขยายพันธุ์ภายในตัวศัตรูพืช หรือบนตัวศัตรูพืช มักมีขนาดเล็กกว่าศัตรูพืช การทำลายเป็นแบบเฉพาะเจาะจงต่อชนิดศัตรูพืช จะทำลายศัตรูพืชทีละตัว และขยายพันธุ์ได้มาก จุลินทรีย์ เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ทำให้ศัตรูพืชเป็นโรคตาย จุลินทรีย์ที่มีอยู่ทั่วไปจะทำลายศัตรูพืชเมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสม และสามารถทำลายศัตรูพืชได้ครั้งละมากๆ 5. การควบคุมด้วยเทคนิคการใช้แมลงเป็นหมัน เป็นวิธีการที่เป็นมิตรกับสภาพแวดล้อม อาศัยหลักการคุมกำเนิด โดยแมลงเป็นหมันจะไปผสมพันธุ์กับแมลงในธรรมชาติ ทำให้ไข่ที่ออกมาฝ่อ ไม่สามารถฟักเป็นตัว ลดการแพร่ขยายพันธุ์ของแมลงศัตรูพืช 6. การใช้สารธรรมชาติ การควบคุมศัตรูพืชโดยการใช้สารธรรมชาติ คือ การนำสารที่สกัดได้จากวัสดุธรรมชาติที่มีฤทธิ์ในการควบคุมศัตรูพืช มาใช้ในการป้องกันกำจัด เช่น เมล็ดสะเดา ตะไคร้หอม พลูป่า หางไหล ว่านน้ำ หนอนตายหยาก เป็นต้น 7. สารเคมี การควบคุมศัตรูพืชโดยใช้สารเคมี เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ควบคุมศัตรูพืชผสมผสานร่วมกับวิธีอื่นๆได้ แต่จะต้องพิจารณาใช้เมื่อมีความจำเป็นหลังจากที่วิธีการอื่นๆ ไม่สามารถควบคุมและกำจัดศัตรูพืชได้ 8. มาตรการทางกฎหมาย เพื่อดำเนินการควบคุมการระบาดของศัตรูพืชชนิดใหม่ ไม่ให้เข้ามาระบาดในพื้นที่ โดยมีกฎหมายสำหรับป้องกันและกำจัดแมลง เช่น พระราชบัญญัติกักกันพืช เป็นต้น ประโยชน์จัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน เกษตรกรจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการควบคุมศัตรูพืชแบบผสมผสาน และนำไปปฏิบัติด้วยตนเองได้อย่างถูกต้อง ทำให้สามารถใช้ศัตรูธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในแปลงเพาะปลูก ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการควบคุมศัตรูพืชได้ในระยะยาว ช่วยให้เกิดสมดุลธรรมชาติในระบบนิเวศ ซึ่งมีผลต่อการลดปัญหาการเกิดศัตรูพืชชนิดใหม่ๆ และการระบาดของศัตรูพืช ช่วยให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้บริโภค ผลผลิตทางการเกษตร และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ช่วยให้เกษตรกรได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสภาพแวดล้อม อันจะส่งผล